ไปเอามากัด
เอาหว่านโชว์จักบาทดู เนี่ย เร็วเร็วเร็ว เอฟซีอยากเบิ่งเนี่ย กัดไว้เพราะว่าเดี๋ยวเฮาสูบพุ้นแล้ว เดี๋ยวปลามันจะแล่นขึ้นมาพี้
เจ้าก็ไปเอาแนวกัดมา
เออ เดี๋ยวขอสักคลิปหนึ่ง ถ่ายเอฟซีเบิ่งอยู่เนี่ยว่า แหจักศอกเนี่ย มิ้ว แหเนี่ย
7 ศอก
แหใหญ่แท้ 6 ศอกก็พอเนี่ย มัน โอ้ เล่นของใหญ่ตอนเนี่ย มื้อนี้ที่พวกกุดจานที่ดึงน้ำมามื้อเนี่ย กุดจานที่ดึงน้ำปะ นั่นน่ะแห้งแท้ เดี๋ยวเตรียม คันหลอดนี่แห้งแล้วเนี่ยไปหว่านกุดจาน นี่แหละมิ้ว งูจงอางใหญ่อยู่ในป่านี่แหละ แม่นไอ้บักนั่นมันยิงงูอีหลีบ่ คิดว่า
โอ้ เจ้าอย่าไปเชื่อมันหลาย
แม่นบ่ มันว่ามันยิงงูจงอางหั่นดอกเนี่ย เฮาว่า ซื้อหยังนะ ซื้อหยังนะ โอ้ มิ้ว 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 ระวัง ระวัง ระวัง
เออ ไอ้มิ้วจ้ะ
ครับ
ตัวใหญ่ไปตัวตายเด้อ มิ้ว
โอ้ มิ้วเอาไปกินบักหลายโตนะเมาเอ้ย โอ้ย เจ้าของนาได้หน่อยว่าคนมาหามา เอา นำรถ แห 7 ศอกครับนี่ แหจักเซนมิ้วเนี่ย ฮะ 3 เซนเตี้ย แห 7 ศอกนะครับ 3 เซน เอาปลาค่อมาโชว์จักหน่อยเด้อ เมื่อวานนี่แบตเบิดบ่ได้ถ่ายตอนเอาปลาค่อใหญ่มิ้วเมื่อวานน่ะ โอ้ เสียดายหลายมาคลิปบ่ได้ถ่ายเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง นั่น มิ้ว มิ้ว ไป ไป เร็ว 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 เอา เร็ว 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 เอาอย่ามิ้ว ไปใกล้ เอา นำรถ เนี่ย ที่บ่ทันยังนะ เนี่ย น้ำบ่เหลือหลายได้มิ้วเนี่ย เอาแม่ โอ้ย หน่อสิบ่ทันเนาะ เนี่ย เอา โอ้ย เนี่ยพี่น้องพอดีสูบน้ำเฮ็ดนาปังพี่น้องน้ำมันเลยแห้งพี่น้องเดี๋ยวมันจะแห้งลงฮอดพื้นฮอดก้นหมดแล้วพี่น้องนี่นะครับ มาเบิ่งเซียนมิ้ว หว่านแหพี่น้องนะครับ คาดว่าแล้งๆจะได้เก็บปลาว่าพี่น้องนะครับน้ำ ตอนแรกคิดว่าน้ำสิบ่หลายพี่น้องนะครับตอนนี้น้ำหลายอยู่พี่น้องนี่ครับนี่คลองนี่ เคยมาถ่าย พี่น้องเฮาหว่านแหให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องนี่ครับนี่ บ่ลมดอกพี่น้องนะครับบ่ลมบ่ลมนะครับ บ่ลมนะครับ บ่คือหลุมเมื่อวานนี่พี่น้องที่ถ่ายนะครับหลุมเมื่อวานนี่ เอายากพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่แบตเบิดบ่ได้ถ่ายปลาคอใหญ่ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับตอนแรกคิดว่าจะบ่มีปลาครับ พอตอน นะครับ น้ำมันแห้งไปอยู่หลุมแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นไหนโอ้ปลาคอหลายๆวานเนี่ย ปลาคอโลนึงน้ำมิ้วนะวานเนี่ยจากตัวมิ้วสามตัวบ่มิ้ว ขนาดโลนึงอ่ะมีป่ะเอาแม่เร็วเร็วเร็วเอาเลย เอา เออนั่นน่ะโอ้ยข้างจ้อย โอ้ย ข้างมันก็ออกแล้วนะ มันเอาไปโอ้ยเป็นรุ่นน้ำเซียนมิ้วพี่น้องไป รุ่นน้ำเซียนมิ้วด้วยพี่น้อง อุตส่าห์รุ่นน้ำโอ้นะครับหาปลาเก่งหลายพี่น้องเลยเซียนมิ้วครับเนี่ย นะครับไป เนี่ยพี่น้อง นะทางด้านซ้ายมือเนี่ยพี่น้องที่ว่าเพิ่นพ้องูจงอางใหญ่ อยู่ถึงพ้นพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับพี่น้องพ่ออยู่ เพิ่นมาหานกเพิ่นกับพ่อพี่น้องนะครับเจ้าของนากับพ่อนอน นะครับอยู่ถึงพ้นพี่น้องหางอยู่ตีนเพียพี่น้องหัวอยู่อีกฝั่งหนึ่งพี่น้องเอ้ยพี่น้องว่ามันจากเม็ดครับเนี่ย ครับผม เนี่ยอยู่ไส เดี๋ยวมันได้พ่อป่าแล้วเนี่ย โอ้ยว่านแหกับข้างไว้สิได้ยังไงป่าออกเบิดแล้วนะ เอามากัดดีกว่าเอาอย่าพึ่งว่านเท่าเว้ย ใส่ปลา
นี่แล้วไหม
โอ้ย ว่านไปข้างเฮือมันที่ไปได้ยังไงเนี่ยปลาไหม เอาดีเอาดี นี่ ขั้นตอน ก็คือว่านแล้วพี่น้องว่านแล้วก็ต้องเก็บตีนมามิ้ว ว่านปั๊บนี่ต้องไปไล่ตีนแหมันสิมีลูก เอ็ด เนี่ยเฮ้ยเอาสินะ
รถ
โอ้ย ก็บ่หาเบิดทั่วกันค่อยฮื้อว่าบ่มีค่อยฮื้อ
ได้แล้ว
ติ ใส่
เอาสุด
โอ้ พี่น้องครับโชว์เนี่ยโชว์เนี่ยโชว์เนี่ย กระสูบจุดพี่น้องนะครับ กระสูบจุดนี่เขาเรียกว่าเป็นปลานักล่ามิ้วเข้าใจปะ กระสูบจุดเนี่ย ถือว่าเป็นปลากลุ่ม predator ครับนี่คือไล่กินปลา เล็กปลาน้อยพี่น้องเอ้ยเนี่ยครับปลากระสูบเนี่ยแต่ว่าเนื้อมันมาแซ่บพี่น้อง เวลาเขาไล่กินลูกปลาเนี่ยโอ้ตาย่านหลายครับเสียงวัววัวเนี่ยฮะ นะครับเนี่ยพี่น้องแต่ว่ามันเนื้อมันจืดพี่น้องคนเราไม่นิยมพี่น้องนะครับ นะครับถ้ามีการระบาด นะครับใน ท้องที่หลายๆนี่ลูกปลาเบิดพี่น้องเอ้ยกระสูบจุดนี่มันเก่งพี่น้องมันเป็นปลา นะครับปลานักล่าพี่น้องกระสูบจุดครับอย่างถึงเรียกกระสูบจุดมันจะมีลายจุดสีดำอยู่ข้างตัวได้พี่น้องเด้อ เนื้อจืดมิ้วกระสูบจุดเนี่ย
แซ่บ
ฮะ มันจืด ว่าสู่ปลาขาวเฮาดอกพี่น้องปลาขาวน้ำเงินเนี่ย นะครับพี่น้องนี่เอา มิ้วอันนี้เป็น มือแรกวะเนี่ย ตัวแรกมั้งวะเนี่ย ตัวแรกพี่น้องเอา โอ้ตัวแรกแหกหมานพี่น้องได้ปลากระสูบจุดโอ้พี่น้องเอ้ยนี่
ไปเอาดังไหมเนี่ย
เอาเดี๋ยวเอาโชว์ก่อนมีอีกตัวเฮ้ยก่อน เอาไอ้ดังเขียวเตี้ยอยู่สายยี่หมองรถมอไซค์ป่ะ
อยู่ในถุงปุ๋ย
โอเคพี่น้องเดี๋ยวจะไปเอา
บ่แม่นมอไซค์ได้อยู่ถึงนะเจ้า
เอาเดี๋ยวขี่มอไซค์มิวได้ขึ้นไปเด้อ
เออขี่ขึ้นไป
โอเคครับเอานั่นมาขึงพร้อมปะมากัดพร้อมปะ
เอามา
โอเคเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะไปเอา ถุงใส่ปลาให้เซียนมิ้วพี่น้องนะครับได้ปลากระสูบจุด นะครับแหแรกพี่น้อง แหแรกแหกหมานพี่น้องมื้อนี้แล้วก็สิเอาดางมากัดบ่ให้ปลาลงไปข้างล่างนะพี่น้องเด้อ อยู่เดี๋ยวมีแห้งสิผู้สุขคนพี่น้องนะครับกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ